ได้ข่าวว่าคันนี้เป็นรถดารารถดารายังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ที่สำคัญของแต่งคันนี้ประมาณ สามแสนกว่าบาทเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับ Honda Civic FE คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี ดารายังไงมาดูก่อน น้องเขานะคะ เอ่อไปประกวดของตัว Honda Face ปี สองพันยี่สิบห้า มานี่นะ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างหนึ่งเลย ฝากระโปรงคาร์บอนของ เอ แซด ซี นะคะทุกคนค่ะ เอ แซด ซี เกือบทั้งคันเลย แล้วก็กระจังหน้าของตัว เอฟ แอล ไฟนะคะพี่พี่ขาไล่มาดูด้านข้างเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นปั๊มเบรก Brembo สีแดงแบบนี้พร้อมกับล้อแม็กเวกด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วไม่ได้แค่ข้างหน้านะ ได้ข้างหลังด้วยทุกคนค่ะได้ปั๊มเบรกประมาณสี่ล้อกันเลยทีเดียว ดูภายในกันด้วยนะคะพี่ภายในคือเดิมๆทุกคนภายในของน้องเขาไม่ได้แต่งอะไรมาค่ะ เป็นตัว อี เอช อี วี เหมือนเดิมเลยโครงสร้างดึงดูซิแป๊บนึงนะแน่นมากไม่เคยดึงเลยนี่เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย แล้วก็ไฟข้างๆของน้องเขาเห็นปะเป็นไฟแต่งซิ่งแบบนี้เป็นไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ล้อแม็กของน้องเขาเป็นเวทก็มีปั๊มเบรกข้างหลังให้เรียบร้อยแล้ว มาดูด้านท้ายกันสปอยเลอร์ wing หลังของน้องเขาคือเป็นตัว Kevlar คาร์บอนแล้วก็เป็นไฟ Mugen ไฟวิ่งแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะท่อของน้องเขาเป็นท่อของ เอ แซด ซี นั่นเองแต่ว่าป้ายทะเบียนตรงนี้สงวนสิทธิ์นะคะเจ้าของเดิมเขาขอคืนนะคะพี่ๆค่ะโลโก้ H สีดำรมควันแบบนี้เลยทุกคนมา เปิดดูด้านท้ายกันอ่าสามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะทุกคนค่ะฐานรองของ Civic FE ตรงรุ่นอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบอะไรมีน็อตอะไรเขาเรียกว่าดุมล้อใช่ไหมมีดุมล้อให้เรียบร้อยแล้วอ่ามาดูฝั่งนี้กันบ้างเห็นไหมนี่ยังไม่เชื่อว่าได้ปั๊มเบรกสีล้อเห็นไหมปั๊มเบรกสีแดงแบบนี้เลยดูภายในกันบ้างเลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้นะคะ เลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นถือว่าไมล์ไม่เยอะทุกคนค่ะเพราะรถของน้องเขาเป็นปีประมาณ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะพวงมาลัยเป็น multifunction มี paddle shift ให้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายให้นะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้ยังไม่ได้เปิดราคามาว่าอ่าประมาณเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะประมาณ เก้าแสน กว่าๆผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นแต่ถ้าทราบราคาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเฟซจะคอมเมนต์บอกใต้คลิปให้นะใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครไวใครได้เพราะว่าของแต่งขนาดนี้อยู่แบบเดียวแน่นอนสุดท้ายแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อนนะคะบ๊ายบาย